ยากว่ะขึ้นตึกว่ะ เออ อ๋อยังยากมาก
เฮ้ยกิฟกิฟ วันนี้สอบอังกฤษติวอังกฤษให้หน่อยดิ อ๋อได้มาดิ
เฮ้ยคมพอกินข้าวเสร็จแล้วไปไหนกันนะอ๋อว่าจะไปอาคารเกษตรอะไปรดน้ำต้นไม้
เออใช่อะ
วะจำได้ปีที่แล้วอ่ะครูสอนเดินใต้ต้นใจหักคะแนนเลย
เออทานข้าวเสร็จแล้วจะไปไหนต่ออ่ะ
อ๋อกะว่าจะไปเล่นบอลกับพี่อ่ะกิ๊ฟมีอะไรหรือเปล่า
พี่แวนอะนะอ๋อเรากะว่าจะไปรดน้ำต้นไม้ที่อาคารเกษตรอะ
ไม่เห็นนั่งรถเลยเดี๋ยวฝนตกมันก็โตเองอ่ะ
กิฟงั้นเราไปด้วย
เราด้วยเราด้วย
โหกิฟไม่เห็นต้องลดให้พวกมันเลย มันไม่ยอมมาลดเองหรอกนะ โหสู้พวกนั้นไม่ได้ไม่ลดเช้ากลางวันเย็นเลย
อ้าวกิฟต์สวัสดี
สวัสดี
ของกิฟต์ต้นไหนเหรอ
ต้นเนี้ย
เดี๋ยววันหลังเราลดให้ไหม
เอาไม่เป็นไรเรามาทุกวันอยู่แล้ว
โอเค
เออช่วงนี้การบ้านเยอะมากเลยอ่ะ
ห้องเราไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีอื่นไปทำยา
ไม่รู้สิ
ฮัลโหลค่ะแม่ อ๋อได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยแม่เรามาแล้วอ่ะ
เออกิฟให้เราไปส่งไหม
เอาดิ
กิฟแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลไกด์
ครับผม
วันนี้แม่ไม่มารับนะ ไปกินข้าวที่โรงอาหารก็ได้นะ
อ๋อได้ครับ กิฟเราไปไม่ได้แล้วอะ ทางฝากทิ้งหน่อยดิ
ไม่ผ่านอ่ะ
ก็ได้ ไว้ดีนะ
เออบาย
ดังมาทั่วเลย
เอ้ยคมเดี๋ยวไปไหนต่ออะ
อ๋อวันนี้ทำกันบ้านเสร็จแล้วว่าจะไปกวาดพื้นสักหน่อย
เออขอไปด้วยดิจะได้ไปขอชั่วโมงศิลปศาสตร์
โอเค
พวกนั้นนี่ว่า
ไม่เคยทำแบบนี้ก็ไม่ต้องมาพูดเลย เออเที่ยงนี้ว่างป้าไปห้องสมุดกัน
ทำไมอ่ะ
ไปหาข้อมูลทำรายงานอ่ะ
อ๋อโอเค
อ้าวกิฟรออะไรอยู่อ่ะ
อ๋อรอไกด์อ่ะ
เฮ้ยตอนที่เราเดินมาเห็นมันเตะบอลอยู่อ่ะ
มันลืมปะว่าแกลองโทรดูดิ เออเดี๋ยวค่อยโทรก็ได้
เป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันดูรูปถ่ายที่เรา
กิฟไปมาใหม่กันไหม
นัดอะไรไว้อะเคยได้เรื่องบ้างปะ
ฮะ
ก็ตอนเที่ยงเรานัดไปห้องสมุดไม่ใช่หรอ
เออใช่เราขอโทษ
ตั้งแต่คบกันมาเคยได้เรื่องบ้างปะ
ฉันยังกาปฏิทิน ทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี
ตั้งแต่คบกันมาเคยได้เรื่องบ้างปะ
้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิด
กิฟเมื่อวานเราขอโทษนะเดี๋ยวตอนเที่ยงไปทำรายงานด้วยกัน
เราทำเสร็จแล้วอะ
กิฟเราขอโทษเราไม่ตั้งใจจริงๆ
มันไม่ใช่ครั้งแรกอะไกด์มันบ่อยมากแล้ว
เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำอีกแล้ว
ถ้าสัญญาทำไม่ได้ก็อย่าพูดเลย
ทำได้สิ
ก็พรุ่งนี้สอบอังกฤษใช่ป่ะ เอองั้นเดี๋ยวเราทวนให้นะ
ได้เลย
งั้นเดี๋ยวใต้ตึกตอนเย็นเจอกัน
อือฮึ
งานเกษตรอะตอนเที่ยงไปหาข้อมูลนะ
อ๋อพอดีเราทำเสร็จแล้วอ่ะ
เอาข้อมูลกลุ่มใครเนี่ย
อ๋อคือเมื่อคืนเราไปหากิฟแล้วกิฟกลุ่มว่างพอดีก็เลยอยู่กับกิฟอะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรว่าแต่คมกับกิฟนี่ยังไงกันแน่นะ
ฮะ
ก็เห็นตอนเช้าก็รดน้ำต้นไม้ให้ทุกวัน ส่วนตอนเรียนก็นั่งมองกิฟทุกครั้ง
บ้าไม่ได้คิดอะไรกัน
แน่ใจนะ
เออดีอย่าลืมดิกิฟเขามีแฟนแล้ว
เออใช่
บอลอีกแล้วเหรออะไรอะไรก็บอลอะบอลทั้งวันอะ
ไอ้กิฟใจเย็นดิ
เราว่าเรากลับไปเป็นเพื่อนกันดีกว่าวะ
ใครคนนั้นเข้ามาสัญญาก็หมดความหมาย สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบได้คบได้พบกับเวลาจากต่อให้ทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องเจ็บ เก็บรักที่เหลือไว้ให้ตัวเองจะเหงาเคว้งคว้างก็ต้องทนอยู่ให้ใจมันเรียนรู้ว่ารักแท้ไม่มีจริง สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบได้คบได้พบกับเวลาจากต่อให้ทำมาดีแค่ไหนมันก็ต้องเจ็บ เก็บรักที่เหลือไว้ให้ตัวเองจะเหงาเคว้งคว้างก็ต้องทนอยู่ให้ใจมันเรียนรู้ว่ารักแท้ไม่มีจริง
เอ้ยไปเตะบอลกัน
ไม่อะเราอ่านหนังสือ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหว จริงๆเพราะหัวใจ รักเธอคนเดียว เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอ ทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหว จริงๆเพราะหัวใจ รักเธอคนเดียว
กิฟเย็นนี้ไปบาร์ใหม่กันไหม
เดี๋ยวแม่เราจะมาแล้วอ่ะ
ไปเถอะนะแป๊บเดียวเอง
ก็ได้